สบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อ สบายดี FC เนาะ เบิดสู่ผู้สู่คน <coughs> สบายดีผู้ใหญ่เบิดสู่คนเนาะพี่น้องเนาะ สบายดี ตอนนี้ <coughs> หมอเพิ่นก็ให้เข้าเยี่ยมแล้วเนาะพี่น้อง หมอให้เข้าเยี่ยม แล้วก็เนาะ เพิ่นก็ได้บอกอาการเนาะ อาการลูกพี่น้อง เพิ่นก็ได้บอกอาการลูกว่า มีเรื่องให้คิดอีกแล้วพี่น้อง มีเรื่องให้คิดอีกแล้ว มีเรื่องให้คิดอีกแล้วเนาะ
เดี๋ยวฟื้นก่อนลูก ให้แข็งแรงก่อน ยังไม่ฟื้นเลย
คุณหมอเพิ่นว่า น้องมีบุญนี่ มีเลือดซึมออกในสมองเนาะพี่น้องเนาะ ซึมออกในสมองทั่วเบิดเลย ทั่วเบิดเนาะ หัวนี่ก็แตกเบิดสองข้าง ข้างหนึ่งนี่ก็แตก ตัวนี้ก็แตก แตกเบิดสองข้างเนาะ หัวน้องกะโหลกที่มันร้าวหั้นนะ แต่กะโหลกที่มันร้าวนะ เพิ่นว่าบ่มีผลกระทบเนาะ บ่มีผลกระทบ เพราะว่ามันยังสิเซาอยู่ เพิ่นว่า มันสิเซา มันสิเซาอยู่ แตกเบิดสองข้างเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย จักไปเฮ็ดจั่งใดเนาะ จักไปเฮ็ดจั่งใด มาพิลึกพิลั่นแฮง โพดโพดโพว่าเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ โพดโพว่าเฮ็ดแต่ลูก โพดโพว่าเฮ็ดแต่ลูกข้อย คุณหมอเพิ่นกะเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกะบอก น้องมีบุญนี่นะ มีโรคอีก มีโรคส่วนโตอีกเนาะพี่น้องเนาะ โรคอีหยัง CT อีหยังวะ จักโรคอีหยังเนาะพี่น้อง โรค CT อีหยังแหละ กัปตันก็ลืมแล้ว ให้กินยาสุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้เนาะ ให้กินยาสุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้ ถ้ากินยาสุ่มสี่สุ่มห้านี่เม็ดเลือดมันสิแตกตุ๊บๆๆๆๆเนาะ <coughs> เม็ดเลือดมันสิแตกตุ๊บๆๆ เฮ็ดให้หัวใจวายได้พี่น้อง เฮ็ดให้หัวใจวายตายได้เพิ่นว่า น้องมีโรคประจำโตมานำอีก แล้วก็มีเรื่องให้คิดอีกแบบหนึ่งก็เพิ่นว่า น้องน่ะ ดูรวมๆแล้วนะยังตัดสินใจบ่ได้เนาะว่าให้เมือหรือบ่ให้เมือเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าให้พังอาการเบิ่งไปก่อน ถ้าคุณหมอทางสมองมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าคุณหมอทางสมองมาแล้วก็ เพิ่นสิตัดสินใจว่า ผ่าตัดบ่ หรือบ่ได้ผ่าตัดเนาะพี่น้อง ผ่าตัดบ่หรือบ่ได้ผ่าตัด อยู่ที่คุณหมอเพิ่นหมอสมองเพิ่น สิตัดสินใจเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าหมอสมองว่า ถ้าคุณหมอสมองผู้เชี่ยวชาญทางสมองว่า มันบ่ ร้ายแรงหรือว่ามันต้องใช้เวลา ในการรักษาเมือพักฟื้นอยู่บ้าน เพิ่นก็สิให้เมือบ้านเนาะพี่น้องเนาะ แต่ถ้าหมอสมองเพิ่นว่าได้ผ่าตัดก็ จักสิหาเงินไสแหล้วพี่น้องมาผ่าตัดสมองลูก ก็ขอวิงวอนเนาะขอ อย่าให้ลูก เป็นมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอแบบว่าให้โรคมันบ่เฉียบพลันแรงเนาะพี่น้อง ให้แบบປິ່นปัวเมืออยู่บ้านอยู่ช่องให้มันหายฟื้นเร็ว กัปตันก็เห็นหน้าลูกพี่น้องเห็นหน้าลูกมื้อนี้ก็ เบิ่งรวมๆแล้วก็ถือว่าดีขึ้นอยู่เนาะพี่น้องดีขึ้นอยู่ แต่ก็ยังให้นมทางสายยางคือเก่าเนาะพี่น้องแต่ก็ยังให้นมทางสายยางคือเก่า แล้วก็ตอนเที่ยง แล้วก็ เพิ่นสิให้ลูกดูดนมแม่ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ยากันชักกันกระตุกน่ะก็ยังให้คือเก่าเนาะยังให้กินคือเก่า เพราะว่า อาการโคม่าแรงเนาะพี่น้องเนาะอาการโคม่าแรงลูก คุณหมอเพิ่นว่าโอ้ยลูกเจ้า อดทนหลายเพิ่นว่าอดทนหลายสู้เลาว่าลูกเจ้าอดทนหลายสู้เนาะ จนได้มาฮอดถึงปานนี้เนาะปกติ บ่มีเคสใดรอดเพิ่นว่า หัวบวบหัวบี้ปานนี้เนาะ เพิ่นว่าลูกเจ้าอดทนหลายเพิ่นว่า มันก็เนาะพี่น้อง โอ้ย บ่อยากอันน่ะ ผู้เฮ็ดก็เฮ็ดโพดเฮ็ดเหลือเนาะพี่น้อง มันบ่ฮู้โตหยังล่ะพวกผู้เฮ็ด บ่ฮู้ญาติพี่น้อง บ่ฮู้ลูกฮู้หลาน บ่ฮู้พ่อแม่ตัวเอง อันตรายสุดๆ ถือว่าแนวนี้ มันเป็นคนอันตราย บุคคลอันตรายสุดๆ เลย เฮ็ดได้แม้กระทั่งเด็กน้อยที่บ่ฮู้อีโหน่อีเหน่อิหยังเนาะ ถ้าเฮ็ดผู้ใหญ่นี่ยังว่าจงใจแบบคิดเคียดให้ผู้นั้น เคียดให้มันเว้ากูแนวนั้นแนวนี้เนาะ ยังน่าสิคิดไปได้เนาะ อันนี้เด็กน้อยบ่ได้ฮู้จักหยังหั้นนะ ถือว่าเป็นคนอันตรายสุดๆ เลยแบบนี้ อันตรายสุดๆ เลยบุคคลแบบนี้เนาะ อยู่ไปก็ถือว่าอันตรายเนาะ ระวังยากอิหยังก็ ระวังยากคนแบบนี้ ขนาดเด็กน้อยบ่ฮู้อีโหน่อีเหน่อิหยังก็ยังเฮ็ดได้เนาะ ลงคอเนาะ หัวนี่แตกเบิดสองข้าง แต่คุณหมอเพิ่นก็ยังว่าสมองที่มันเสียไปแล้วนะ โตมันเสียไปแล้วมันก็เสียไปเนาะพี่น้องเนาะ มันเสียไป แต่มันก็มีข้อดีอยู่เพิ่นว่า มีข้อดีที่ว่าเด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยมันเกิดใหม่แล้วมันสิเสริมสร้างเซลล์ของมันขึ้นมาทดแทนเพิ่นว่า ทดแทนได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ผลกระทบนี่ก็สิพัฒนาการช้าลงเนาะพี่น้องเนาะ แต่กัปตันเห็นลูกมื้อนี้ก็แบบว่ารู้สึกได้ว่า ลูกสิปกติเนาะพี่น้องเนาะ ลูกสิปกติ <coughs> ก็ขอวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ขอวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซ่อยลูกเด้อเนาะ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ก็ขออย่าให้ได้ถึงขั้นผ่าตัดสมองเถาะพี่น้องเอ้ย อีตนลูกเนาะ <coughs> ไปผ่าตัดสมองก็ค่าใช้จ่ายก็สิหลายขึ้นอีก แพงเนาะ ถ้าฟังเบิ่งเนาะพี่น้อง บ่ตอนเที่ยงก็ถือว่ามื้ออื่นเพิ่นว่า ทางหมอผ่าตัดสมองเพิ่นสิเข้ามาเนาะ หมอผ่าตัดเพิ่นสิเข้ามาบอกด้วยตัวของเพิ่นเอง ว่าสิได้ผ่าตัดบ่ หรือว่าเพิ่นสิให้ได้กลับบ้านเนาะ ไปพักฟื้นอยู่บ้านเนาะ ก็ถ้ารอฟังข่าวเนาะพี่น้อง เว้าหยังก็บ่อยากเป็นพี่น้องเอ้ย มันต่ำ มันแหนะ มันต่ำหัวใจ มันเครียด สมองก็เจ็บเนาะ หัวก็เจ็บตุบๆ คันเว้าคิดมามัน สมองก็เจ็บจี๊ดครับ มันจะเป็นอีหยัง บ่เคยเป็นจักเทื่อแบบนี้ แบบเครียดเครียดหลายๆ แล้วสมองมันสิเจ็บจี๊ดเข้า อยู่หน้าลิฟต์พี่น้อง กินข้าวแล้วแล้วขึ้นมาหน้าลิฟต์ มานั่งถ่านอน นอน เมื่อยนั่งแล้วก็นอนเนาะ แต่อากาศร้อน ร้อน ร้อน ร้อนเนาะ มันกระทบแสง กระทบแสง ทางนอกสิเป็นแดดเบิดเลย แม่หลิงเมื่อยแฮง นอนสะหงอยเลย
สบายดีพี่น้อง
เมื่อยแฮง คิดนำลูกเนาะ นอนเอกแลกเลย นอนเอกแลกเลย บ่มีแฮงเลย บ่มีไผมีแฮงดอกเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ มีไผมีแฮง บ่มีไผมีกำลังใจเนาะ จั่งใดก็ขอขอบคุณเด้อเนาะ FC เนาะ ที่คอยให้กำลังใจ แล้วก็ญาติพี่น้องเนาะ ญาติพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน แล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็พร้อมสิซ่อยเหลือเนาะ เพิ่นก็พร้อมสิซ่อยเหลือ ก็มีเข้ามาแชทมาหาเนาะพี่น้องเนาะ แต่กัปตันก็แบบว่าฟังเบิ่งก่อน ฟังเบิ่งก่อน เพราะว่าย้านน้องบางทีก็หายดีได้กลับบ้านกลับช่องเนาะ บ่แม่นว่ากัปตันนั่นเห็นแต่แก่เงินเด้พี่น้องเด้อ กัปตันก็คิดเนาะ พ่อแม่อ้ายเพิ่นอยู่ต่างประเทศ เพิ่นก็ทุกข์ยากลำบากคือกันเนาะ ถ้าเฮาบ่จำเป็น เฮาก็บ่อยากได้เงินอ้ายเพิ่นมาเนาะ ถ้าเฮาบ่จำเป็น เฮาก็บ่อยากได้เงินแม่มาเนาะ เพราะว่าแม่เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานเนาะ ลำบากอยู่ต่างประเทศ อ้ายเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานลำบากอยู่ต่างประเทศเนาะ ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดน กัปตันก็เข้าใจความรู้สึกเนาะ <coughs> เพิ่นก็บ่ได้ว่าสิร่ำรวยเนาะพี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้ว่าร่ำรวยอยู่ เพิ่นก็บ่ได้ว่าฮั่งมีเนาะ ถ้าแม่เพิ่นโทรมาหาเนาะ แม่ฮักอ้ายฮักเพิ่นโทรมาหา เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานซุมื้อซุมื้อเนาะพี่น้อง เพิ่นก็โทรมาเนาะ อ้ายเพิ่นก็แชทมา แต่อ้ายเพิ่นพร้อมสิซ่อยเหลือเนาะ แต่ถ้าจำเป็นก็คือเนาะพี่น้อง ถ้าจำเป็นก็แบบว่า อ้ายเพิ่นยื่นมือเข้ามา เพิ่นพร้อมสิซ่อยเหลือเนาะ พ่อแม่ พ่อแม่ฮัก ทั้งแม่หลิงเนาะ แม่ฮักทั้งบ่าวกัปตัน อ้ายฮักทั้งบ่าวกัปตันเนาะ เพิ่นก็พร้อมสิซ่อยเนาะ ก็ขอขอบอกขอบใจ ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อเนาะ ตันกะบ่มีหยังเว้าเลยพี่น้องเอ้ย บาดนี้กะมีเรื่องให้คิดอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าได้ผ่าตัดสมองนี่กะจักสิแนวใดเนาะพี่น้อง ถ้าฟังเบิ่งหมอทางสมองเข้ามาเนาะ หมอผ่าตัดสมองเพิ่นสิเข้ามาวินิจฉัยเนาะอาการ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อ มาฮอดส่ำนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเนาะ